ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ มานำเสนอแอปหาเงินออนไลน์นะคะ คือแอปนี้สามารถทำได้ทั้งแบบสอบถาม เล่นเกม ดูโฆษณาก็ได้นะคะ เป็นวิธีหาเงินนะคะ นี่ค่ะ หน้าแรกก็เป็นส่วนของ Survey นะคะ เนี่ยทุกคนสามารถทำได้ทุกค่ายเลยนะคะเนี่ย สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้นะคะ เขาก็จะมีบอกไว้อยู่ว่าได้กี่ point กี่ point ได้56 point 280 point อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เอาเป็นไรอะ เราก็ไปดูค่ายอื่นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีบวก 43 point 43 ถอดขั้นต่ำ 1,000 point นะคะทุกคน 1,000 point เท่ากับ 1 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มาดูเมนูถัดไปดีกว่า เมนูนี้ แท็ก ก็อันนี้เราจะสามารถดูเป็นโฆษณาได้นะคะ เนี่ย วิดีโอ เขาก็จะสุ่ม point ให้เรานะคะว่าได้คะแนนเท่าไหร่
วิธีการถอนเงินกำไรจาก Olymp Trade โดยไม่มีค่าคอม
ดูตรงนี้นะคะ วินาที
มิชชั่น หากต้องการฝากเงินให้ไปที่ส่วนฝากเงิน และเลือกวิธี หากต้อง
เราก็ดูวิดีโอจนจบนะคะ แล้วเขาก็จะให้ คะแนนเรามานะคะ ก็ไม่ต้องชวนเพื่อนก็ได้นะคะทุกคน แอปนี้ สามารถถอนได้เงินเข้าภายใน1วันนะคะ พอโฆษณาจบแล้ว เราก็กดกลับนะคะ กดกากบาท นี่ค่ะ ได้รับ2 point นะคะ ก็จะมีแบบ Play Game Earn Point ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ กิจกรรมเยอะมาก นี่ค่ะ เขาจะให้โหลดแอปนี้มานะคะ เห็นไหม เขาจะให้โหลดแอปมา แล้วก็เนี่ย เปิดแอปทิ้งไว้1นาทีจะบวก8 point อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ อันนี้เป็นส่วนของ Bitcoin นะคะ ถอนเข้า bitcoins ได้ด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ ทำแต้มได้หรือเปล่า น่าจะเป็นคนที่ทำแต้มได้นะคะ แอปนี้ก็การทำงานก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำแบบสอบถาม เล่นเกม แล้วก็ดูโฆษณา ก็ ถอนขั้นต่ำ 1,000 point นะคะ ดู point ข้างบนนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เงินเข้าภายใน1วันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นประวัติการถอนของเรานะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าถอนเข้าอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยค่ะ Bitcoin 1,000 point เหมือนกัน นี่ค่ะ 1,000 point แล้วก็ Paypal นะคะ 1,000 point บัตร Paypal 1 ดอลลาร์นะคะ Bitcoin 1 ดอลลาร์ Amazon 20,000 point 20 ดอลลาร์ โอ้ แล้วก็ถอนเข้าบัตร Google ได้ด้วยนะคะ 10 ดอลลาร์ 10,000 point นะคะ แล้วก็ Starbucks น่าจะเป็นบัตร Starbucks หรือเปล่า นี่ค่ะ 10,000 point แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นบัตรอะไร ทุกคนก็สามารถดูได้นะคะ ว่าอยากแลกเข้าอะไร ก็ตามนี้นะคะทุกคน ตอนที่เราทำนะคะก็ นี่ค่ะ ทำแบบสอบถาม3ชุดก็แทบจะถอนได้แล้วค่ะเนี่ย เราถอนตอน 1,000 คะแนน โอเคค่ะ ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ